นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ อัจจะโยโนภันเต อัจจะขมา ยะถาพาลี ยะถามูลหี ยะถาอกุสเลเยมะ ยังกะรัมหา เอวังภันเต อัจจะโยโน ปฏิคันหะทะ อายะติง สังวเรยามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรม ที่ได้กระทำความผิด อกุศลเข้าสิงจิต ทำให้กระทำผิด พูดผิด คิดผิด ด้วยกาย วาจา ใจ เคยลบหลู่พระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่เทพทรง องค์เทพ และองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ พระเพลิง พระพาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกฏจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละอายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทา ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบเพ่งโทษ แล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริงไปขยายใส่ความ ให้คนอื่นเข้าใจผิด ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่า คนนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ คนนี้จะต้องเป็นอย่างโน้น ใจคิดคดทรยศหักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทั้งหลาย วิบากกรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า เคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียนพระองค์ใด ภูตผีปีศาจอสุรกาย ยักษ์มารเหล่าใด อาทิสมานกาย สัมภเวสีทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ท่านใด ได้แก่บนไปแล้วก็ดี หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติ เป็นร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ จะนับประมาณมิได้ แม้ในชาติปัจจุบันนี้ เป็นการไม่สมควร เสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิด ในการกระทำทั้งปวง ด้วยกาย วาจา ใจ ขอให้ทุกท่านทุกรูป ทุกนาม ทุกจิต ทุกวิญญาณ ทุกภพ ทุกภูมิ โปรดงดโทษ อโหสิกรรมให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดจากกัน ในชาตินี้ เพื่อจะได้ ไม่ติดภพติดชาติ ติดภพติดภูมิ ไปในชาติหน้าอีกต่อไป ข้าพเจ้า จักสำรวมระวัง ไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะอธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียว ลูกขอกราบอาราธนา และอัญเชิญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ทวยเทพทั้งหลาย ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน โปรดจงมาเป็นสักขีพยานให้ข้าพเจ้า ขอถอนคำอธิษฐานที่ผิด และคำสาปแช่งทุกชนิด ด้วยจิตริษยา อาฆาตพยาบาท ด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง จองล้างจองผลาญ เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยกาย วาจา ใจ มีอวิชชา ตัณหา อุปาทาน มานะทิฏฐิ กิเลส พันห้า ตัณหาร้อยแปด โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ชอบอธิษฐานในสิ่งผิดๆ และสาปแช่งด้วยความหลงผิด ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทรามิ ทุติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทรามิ ตติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทรามิ คำอธิษฐานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถึงแก่ความวิบัติ พลัดพราก หรือถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้า ขอถอนณบัดนี้ นะถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ต้องคำสาป ให้ม้วยมอน ถอนด้วย นะโมพุทธายะ ยะทา พุทโมนะ คำสาปแช่งอันใด คำอธิษฐานอันใด ที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้ เพราะต้องคำสาป ให้ข้าพเจ้า ถึงแก่ความวิบัติต่างๆ ทั้งในอดีตชาติ และในปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ นะศูนย์ โมศูนย์ พุทธศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมวล ศูนย์ด้วย นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ข้าพเจ้า ขออำนาจพลังทิพย์ พลังธรรม พลังจักรวาล พลังฟ้าดิน พลังสุริยันจันทรา ดารารัศมี พลังเทพ พลังบุญ อันศักดิ์สิทธิ์ พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์สถิตอยู่ในทิศทั้งหลาย พลังอริยสงฆ์เจ้า พลังพระธรรมเจ้า พลังพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ โปรดแผ่พลังรัศมีธรรม ให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สัพพะเคราะห์ วิบากกรรมอันใด จงพินาศสูญไป และพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง นำตนให้พ้นทุกข์ ประสบสันติสุขอย่างแท้จริง และดับทุกข์ได้ ในที่ทุกๆสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ